สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Citroen นะฮะ Citroen Xantia นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ รถสวยนะครับรถสวยทั้งคันนะฮะ คันนี้เจ้าของเดิมซ่อมมาถึงนะครับเจ้าของเดิมเป็นอู่ซ่อม Citroen อยู่แล้วนะฮะอู่ซ่อมรถยุโรปโดยตรงนะฮะ สภาพก็จะกริบๆเนียนๆแบบนี้นะฮะ เดิมๆทั้งคันนะครับผม มีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะฮะ นี่นะครับ คันนี้ผมบอกก่อนนะว่าจบทุกส่วนนะครับ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างจบนะฮะ คันนี้ผมซื้อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะแล้วก็พี่ชายเอาไปใช้นะฮะ ก็วิ่งกรุงเทพ วิ่งไปอุบลไปศรีสะเกษไปขอนแก่นนะฮะสบายๆชิวๆนะฮะ ใช้ได้2ระบบนะครับทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะฮะ เครื่องนิ่งช่วงล่างแน่นแอร์เย็นนะครับภายในสวยนะฮะ ภายนอกสีสวย 80% นะครับ เดี๋ยวให้ดูตำหนินะฮะ ตำหนินะฮะฝากระโปรง นิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็มีแก้มตรงนี้นะฮะที่มันซิดและเกลือลอกนะฮะ แล้วก็ หลังคานิดหน่อยครับนอกนั้นสีสวยฮะ สีจริงๆแล้วก็น่าจะประมาณ 80 นะฮะ 80% เอาไปใช้ไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะครับย้ำนะครับว่ารถซ่อมมาถึงนะฮะดูแลดีนะครับ รถทำจากอู่ Citroen ที่กรุงเทพโดยตรงนะฮะ คันนี้เราก็ซื้อมาจากอู่นะซื้อมาจากเจ้าของนะเจ้าของอู่นะฮะ นี่นะครับ รถก็จะกิ๊บๆเนียนๆแบบนี้นะ ขับทางไกลสบายๆนะครับ ไม่รู้จะบรรยายอะไรนะฮะเพราะว่ารถมันจบ 100% นะครับไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะฮะ ภาษี67นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะฮะ แผงประตูสวยทุกบานนะครับ ประตูก็แน่นทุกบานนะฮะ เบาะสวยครับเบาะสวยทุกตัวนะ นะครับแผงคอนโซลนะฮะ พรมนะครับพรมยังฟูนะฮะ รถก็เดิมๆนะครับผม นี่นะครับ ฝ้าเพดานก็สะอาดนะฮะ รถบ้านแท้ๆครับรถบ้านแท้ๆจากเจ้าของโดยตรงนะฮะ กระจกก็เดิมๆทุกบานนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆทั้งคันนะฮะนี่นะ เบาะหลังนะครับ แก๊สลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะฮะ นิ่งทั้งแก๊สนิ่งทั้งน้ำมันนะครับผม เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงนะครับ เครื่องนิ่งนะฮะ ระบบแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นจัดนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะเลขไมล์ประมาณนี้นะครับ ครับ แอร์สักครู่หนึ่งมันจะติดของมันเองนะ อันนี้แอร์ติดแล้วนะรอบเครื่องก็ปกตินะฮะ เดี๋ยวไปดูในฝากระโปรงกันนะ นี่ครับเครื่องยนต์นะ ไม่มีเสียงวาล์วไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้นนะฮะ รถเครื่องนิ่งๆนะฮะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ คันนี้ผมขายราคา 69,000 บาทนะฮะย้ำว่า 69,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะฮะนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่หารถสภาพจบๆนะครับที่ อยากเล่นรถยุโรปนะเน้นที่สมรรถนะดีๆนะฮะช่วงล่างดีๆนะครับ ความปลอดภัยสูงๆนะฮะ แล้วก็ราคาหลักหมื่นนะครับเอาไปขับหล่อๆจะไปสะสมหรือไปใช้เดินทางไกลสบายๆฮะ 69,000 บาทนะครับ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะฮะ สามารถติดตามรถ บ้านสวยๆดีๆนะฮะได้ในเพจผมนะครับธนัท เพจเฮียอาร์มคนรักรถนะครับ Facebook ธนัทสรวิทย์พิลานนท์นะฮะ LINE อาร์มคา888นะครับแล้วก็ช่อง YouTube 40 แล้วยังเฟี้ยวได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม